ครับ สวัสดีครับผมช่างบิ๊กนะครับ วันนี้มาดูตัวเครื่อง พี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดรุ่น Asus เอช หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม D นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผม เปิดติดไม่ขึ้นภาพเป็นอย่างไร ก็คือมีพัดลมหมุน แต่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ผมทำเสร็จแล้ว อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่าเปิดติดไม่ขึ้นภาพ แล้วก็คือพัดลมหมุนแต่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ อาการเบื้องต้น เอาแก้ไขเบื้องต้นนะครับ อาการแบบนี้ก็เบื้องต้นก็ถอดแรมครับผม ถอดแรม ทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ถ้ามีสองตัวก็ถอดทีละตัวออกก่อนนะครับ หรือ หรือถ้าไม่หายก็อาจจะทำส่วนหนึ่งก็คือ เขาเรียกทำ อาร์ ที ซี นะครับ Clear ซี มอส ก็คือว่าถอดตัวถ่านแบตเตอรี่ออกก็ได้ครับ ทิ้ง ทิ้งประมาณสัก สามถึงห้า นาที อ่า หรือบางเครื่องก็จะมีตัว jumper อย่างนี้ครับ ก็ให้ลองเสียบสลับกันก็ได้ครับ ถ้า ถ้ามองเห็นก็จะมีตัวเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม ซี มอส ก็จะให้คล่อม หนึ่ง สอง นะครับ ประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้ที่มาสรุปงานให้ฟังก็คือว่า ก็ได้ทำ หนึ่งถึงสอง ขั้นตอนแรกไม่หายนะครับ ก็เลยต้องทำ BIOS นะครับ BIOS ก็คือตัวนี้ ตัวแปดขาเนี่ยครับ คำว่า BIOS ก็คือเขียนโปรแกรมค่าสั่งงานของเมนบอร์ดใหม่ ก็ลักษณะการเขียนก็คือเหมือนกับของโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เครื่องแฟลชเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ของผมเป็น อาร์ ที แปดเก้าศูนย์ เอฟ ก็ดาวน์โหลดตัวไฟล์แฟลชจากหน้าเว็บของมันนี่แหละครับ ตัวของ ASUS นี่แหละครับ ทำให้เปิดติดขึ้นมาครับ ตัวนี้ ก็สรุปเคสนะครับ ก็คือเบื้องต้นนี้ก็ให้ลอง ให้ลองถอดแรมทำความสะอาดตัวแรมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำ เอ่อ ซี มอส อันดับต่อไปนะครับ ส่วนมากก็จะหายนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็นส่วนน้อย ที่จะต้องถึงขั้นต้องเขียนโปรแกรมใหม่นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับ